อ่า อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยค่ะ
ขอบคุณแม่
อ่า
อันไม่ออก
พี่พี่แม่แม่ เอฟ ซี ทางวังสะพุงน่ารักมาก
วังสมอที่เราเคยกอดรักแน่นหนาคอยคำว่าจาน้ำยมจะมันวันไม่เลือนนานกี่ปีกี่เดือนเป็นห่วงยังวังสมอ
น่ารักค่ะน่ารักแจก แจกทิปทุกคนเลยค่ะ
ยังรอบัดนี้มาขอมันคงจริงหากยังไม่ตายขอให้พี่ชายละโผวังสมอ
ไม่ได้เตรียมกันกับนักดนตรีมาค่ะที่จริงน้องร้องได้นะเพลงเนี้ย
ก็รอไม่ว่าจะ แอบเห็น
ตอนร้องอยู่สมัยหมอลำอ่ะ
ที่ไม่อยู่ในกระบะไม่มาอาบน้ำที่วังสมอ
น่ารักค่ะ น่ารักมากๆ มาเด้อผู้ใดเบิร์ดพาวเวอร์ล่ะบ่ พาวเวอร์ไงอีหลีพี่น้องเบิร์ดพาวเวอร์ อู้ยแต่แซ่บบ่พี่นุช
พี่จ๋าก็มาหาน้องหาน้องจะลาคนพักแล้วใกล้สิเพิ่มเขาปีละเพิ่มหาหน้าน้องข้าว่าเจ้าเอาไปอยู่ที่บ้านข้าว่าเจ้าเอาไปอยู่ที่บ้านมีเมียทำละก็มาอยากน้องจะไปบอกว่าเมียจ้ามันพอจะเมื่อยดอกเงินอายบอกเห็น ตกยำแรงเย็นน้องไปนั่งอะไรมังสมอฟังเราเคยเพียงพอแต่ตอนนี้ไม่มีแน่นอนน้องอยากรักเขายังสาวเป็นทั้งสองไม่มีอย่าชูเธอก็มาตายเสียดายมาเจอ ขอบคุณค่ะ พี่อาวังสมอยังรอพื้นที่ให้แม่คนนี้มันพอละกันจับกันนั่นตามฟังนิดนอกจับกันนั่นตามฟังนิดนอกสายน้องตะเบิงมันสูงสวงกระสิบแม่มันพอเดินตายังรักซึ้งเหมือนดาวแต่คนสัตว์มาคนแต่ยังบ่อกหัก
ได้จากแก้วยังบ่บ่บ่มีไผเสิร์ฟ
สัตว์มาคนแต่ยังบ่อกหักก็คือความหักที่หัก
พวกกระทอดพี่นุชได้ปะ
หักอาย มา
มามาน้ำกันพี่มามาน้ำกันของกัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่พี่แม่แม่ๆทั้งเมืองเลยค่ะ อันนี้นะคะพี่โสระยาคนงาม เอฟ ซี ตัวยง ทางจังหวัดเลยค่ะ มากันทั้งครอบครัวเลยค่ะ แม่พ่อแม่ลูกเลย ขอบคุณน้องโสมากๆนะคะ
โอ้ เป็นก้อยตายแล้วเป็นที่งานห้อง
น่ารักมากพี่โสระยาค่ะ เราผู้งามมีหลี แม่แม่พี่พี่นะเมื่อเลยมีแต่ผิวดีๆมีแต่ผู้งาม
ตาบอสวยขาวไว้ปานใดไปตามสบายสไตล์โลโซแต่งตัวบ่ว่าติดเธอเวอร์โพโวใส่เสื้อผ้าโลไปเดิน
แม่แม่เที่แล้วค่ะ
พ่อแม่ให้มาสรีระสำเห็นว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ความงามดีละเนาะใจความจริงบ่เป็นดอกรูปหล่อแต่ใจอายแน่บ่ยัง
แล้วป่วยบ่น้องภรรยา ไปแล้วน้องโตไปนะ
อยู่บ่สิแซ่บบ่แต่บ่ต้องหน้าห้วยน้อง ตาบ่หล่อแต่โตบ่เลิศคือสามหางควายทองอยู่กันสองต่อสองชีวิตมีความสุขบ่อยู่กันสองต่อสอง
พี่แม่แม่น่ารักมากค่ะ
อยู่กับน้อง สิสิสีแน่บ่สาวปอทองมีแต่ผู้งามบางใจ ยังบ่ฮู้ดอกตกตาผู้หาแต่หัวใจก็หักอายเกินร้อยคุณพ่อเกินลอยสงสี หน้าตาบ่เนียนเขียนคิ้วเต็มผมตาแก่ตาลงพันผสมชาวเป็นสาวบ้านนอกคนบ่เป็นว่าจริงใจ เลี้ยงไก่อยู่กับบอกให้คันอยู่บ้านนอกอีหลีสม
แม่แม่น่ารักมากแจกแจกทิปทีมงาน แดนเซอร์ละ เปลี่ยนมือกันได้พี่น้อง
อยากเห็นแก้ว อยาก
แม่นค่ะดีอยู่เลยเนาะ
มีของเที่ยวเอาไปไป ไป ลองไปเอาพวกยาทุก ทุกขาทุกเพชร ทุกเทจังไม่ได้ อยากให้เห็นแก้วเป็นคนจังเลยถ้าไม่มาที่คนกันที่คน อาเคย และแม่อายมาลองเจอคือว่าเป็นราชาเจอ
พี่เฟิร์สเกณฑ์อาหารพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ วันวันที่ พรุ่งนี้เจอกันค่ะน้องอู
เอาเดี๋ยวนะทีส่งเสียงหน่อยค่ะ
สวัสดีน้องเหมยคนสวย แย่แรมค่ะแย่แรม ไปเตรียมต่างหูให้ ย่างดีๆก่อน ขอย่างเลาะมาทางของน้ำ อ่ายก ยกเดี๋ยวใส่เปลี่ยนต่างหูเป็นคู่นี้ มาเปลี่ยนมุมนี้ก็ได้ใส่ผ้าถุงเปลี่ยนเลย นี่ผ้าถุง แล้วเอาเอากองกองไว้ตรงนี้แหละ
พี่ลูกค้านางกินนะ เขายังไม่เอามาไม่ครบไงเธอ
ยก ตุ้มหูอยู่ในนี่ว้าย เออนั่นแหละเปลี่ยนเลยเด้อเดี๋ยวไปไล่หน้าเวทีก่อน เอาใส่ไว้ในนี้ ใส่เป็นห่วงเป็นอะไรก็ได้ กินน้ำกันนะ ยูกิสวัสดีค่ะก่อนในไลฟ์สดค่ะ สาวๆค่ะสาวๆทุก
เป็นนี่นี่นี่ เป็นอะไรนะเป็นอะไรนะเป็นนี่นี่
ทุกเวทีคอนเสิร์ตจะสนุกสนานไปไม่ได้นะคะ ถ้าขาดองค์ประกอบสำคัญแดนเซอร์นักดนตรี ทีมงานทุกคนค่ะ
เป็นอะไรนะ เป็นนี่นี่นี่
เป็นยังเกาะเฮ็ดไหมดู
เป็นนี่นี่นี่
พวนล่ะลูกสาวหมูเจ้าเป็นนี่นี่นี่มาสั่นมา
ไว้พอเป็นเรื่องนี้นะ
อัน อันแม่เอื้อนอันเบียร์นั่นมาถือเบียร์หลอดมานะเขามาทาวเวอร์มาซะ
เบียร์หลอดหลอดหนึ่งหรอ
เนาะเป็นตาเสียบเนาะเบียร์หลอด แมันบอกพี่นุช มาสะแม่คอยถาคนเลี้ยงเบียร์หลอด ไม่เป็นไรเลี้ยงก็ได้นะ ถ้าจะมาน่ะ
นี่
หนึ่งทาวเวอร์เป็นตาเมาพี่นุชว่าสองทาวเวอร์จังสิได้จังสิซึมมาสั่น
แม่สองน้อยไปเจ็ด
เต็มเต็มหูดัน
บาดหลอดบักใหญ่อีหลี
ลงก่อน
ไปเบิ้งอีกกระดาษไปเบิ้งหน้าไปที่กันนะพี่น้อง เดี๋ยวให้ลูกสาวเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวเราไปรอลูกสาวที่นู่นกัน ไปก่อนนะคะ ก็จังเหม็นอย่างตีตีนนี่แหละเหยียบอย่างสมมติ
แม่แม่อย่าแม่อย่า
ไว้ แรงจะมาเหยียบขี้อะไรล่ะ สวัสดีค่ะ